รู้ สาม ข้อนี้คุณจะ หนึ่งวีหนึ่ง ได้เก่งขึ้นแน่นอนครับ ใครที่ประสบปัญหากับการหาร้านเติมเกมไม่ได้เนี่ย งั้นผมขอแนะนำร้าน ThepHub ที่ตอนนี้เนี่ยมีระบบโค้ดส่วนลด RACEY ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้โค้ดมีจำกัดนะครับ รีบเข้าไปกดใส่แล้วก็รับส่วนลดแบบนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่กรอกโค้ด RACEY ไปก็จะได้ราคาประมาณนี้เลยนะครับ เงื่อนไขตามบริษัทกำหนดนะครับผม โค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับผม รีบมากดกันเยอะๆเด้อ ผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับผมน่าจะชอบในการ หนึ่งวีหนึ่ง กันมากๆเลยใช่ไหมครับ หรือว่าเล่นในห้อง stream ต่างๆนะผมที่บางทีก็ไปจองไว้เล่นแล้วก็ออกช่องบ้าง หรือว่า หนึ่งหนึ่ง แล้วมันสนุกเป็นชีวิตจิตใจคือแบบบางทีหมั่นไส้ใครก็อยากท้าหนึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมและวันนี้นะครับผมก็จะมาบอก trick ในการเล่นหรือว่าเสริมวิธีการเล่นเข้าไปนะผมก็คือมี สาม ข้อด้วยกันนะฮะแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะครับที่ผมเคยทำคลิปลงไว้ในบ้านแดงนะครับก็สามารถไปหาดูกันได้นะฮะอันนั้นก็จะเป็นการบอกวิธีหนึ่งหนึ่งที่ก่อนจะมามีคลิปนี้นะครับเรามาพูดถึงข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับและข้อแรกก็คือดักลายเดินศัตรูให้เป็นวิธีการดักลายเดินศัตรูเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับมันก็แค่คือการคาดเดาว่าศัตรูนั้นจะวิ่งออกมาจากตรงไหนครับในช่วงต้นเกมใช่ครับผมและจุดนี้เราก็ต้องใช้ประสบการณ์นิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างช็อตนี้นะผมแม่ผมถึงเล็งเป้าไว้ตรงทางซ้ายนะผมรอยิงเขาอันนี้คือผมดักลายเดินนะอันนี้คือผมรู้ว่าเขาจะวิ่งออกมานะครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะสรุปให้มันเข้าใจง่ายๆเลยแล้วกันนะฮะการดักลายเดินก็คือการรู้ว่ามุมนิยมนิยมที่เขาชอบวิ่งมาในแต่ละด่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด่านหอดูดาวโพชินกเคปทาวหรือว่าจะเป็นหอดูดาวอะไรประมาณนี้นะผมเขาก็จะเดินตรงไหนเราจะรู้ด้วยตัวเองนะเพราะว่า map มันไม่ได้ใหญ่นะผมมัน map มันไม่ได้ใหญ่นะเราก็ต้องจำมาให้ได้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะนิยมไปทางไหนกันแล้วก็มีความเป็นไปได้ไหมที่จะวิ่งมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราหามุมนิยมนั้นไม่เจอหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ลองกวาดสายตาไปอีกทางหนึ่งที่คาดการณ์ว่าศัตรูนั้นจะมาแล้วเราก็สามารถดักลายเดินได้นะผมก็คืออาจจะเล็งรอเลือจะยืนรอก็ได้แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับผมแต่ถ้าอยากให้มันง่ายขึ้นเนี่ยเราก็ลองไปมุมขอบๆดูว่าผมไม่จะไม่ก็ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาอะไรอย่างงี้นะผมที่ไม่ใช่มุมตรงกลางที่มันเป็นมุมนิยมนะผมเราก็ไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะผมแค่เป็นมุมขอบขอบไว้นะครับผมขอบขอบวงหรือว่าแบบไปเกือบเกือบขอบวงก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่เจอศัตรูในมุมตรงนั้นเนี่ยหรือว่าไม่เห็นศัตรูเลยนะฮะเราก็คาดการณ์ไว้เลยว่าศัตรูน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแน่นอนนะผมแล้วเราก็เตรียมตัวรับมือได้เลยนะบางทีเราอาจจะเอา scope ล็อกไว้ในมุมที่ศัตรูคิดว่าจะวิ่งมาก็ได้นะครับผมข้อต่อมานะครับถอยให้เป็นการถอยเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่าอายหรือว่าเป็นเรื่องที่แย่นะครับผมมันเป็นคือการแบบมันคือการตั้งหลักใหม่อีกรอบนึงนะครับผมและผมจะพูดว่าทำไมถึงต้องถอยทำไมถึงต้องบอกว่าต้องถอยให้เป็นนะครับผมก็คือเรามักจะโดนยิงถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบอย่างเช่นการโดนยิงโดนตอดเสียเลือดประมาณแบบมากกว่าครึ่งหรืออาจจะไม่ถึงครึ่งก็ได้นะครับผมคือในกรณีนี้คือเราเสียเปรียบนะผมเพราะว่าเรามีเลือดน้อยกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากร ice wall ระเบิดหรือว่าเป็นทางด้านของ skill อะไรเงี้ยเรารู้สึกเราไม่ไหว เราสู้เขาไม่ได้แน่นอนนะถ้าเป็น fight ต่อต่อไปนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาเริ่มกดดันเราเริ่มยิงเราใส่เรายัดเราเข้ามาเนี่ยผมแนะนำนะครับเราอย่าไปฝืนเล่นเลยนะผมถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคุณฝืนเล่นเนี่ยก็มีแต่ว่าเราต้องคมหัวนะบางทีก็ลุ้นดวงว่าเขาจะยิงไม่โดนแต่เราจะไม่เอาแบบนั้นฮะเราไม่เอาโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะคนดูเราจะเอาโอกาสที่มีโอกาสที่แบบสามารถชนะศัตรูได้แบบชัวร์ๆเลยนะผมก็คือการถอยนะผมเวลาเราเจ็บเราโดนยิงมาเนี่ยเราถอยได้เราถอยนะผมศัตรูก็จะตามมาแน่นอนนะเพราะว่าศัตรูรู้ว่าเราเนี่ยเจ็บแล้วนะผมจากการที่โดนเขายิงนะฮะแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดอ่อนของคนที่ตามมาก็คือการประมาทครับผมการประมาทนะคือคนที่ตามมาเนี่ยคือจะเป็นการกลายเป็นว่าเขาจะเป็นฝ่ายฝ่ายรุกหรือว่าฝ่ายดันทันทีนะแล้วเราจะเป็นฝ่ายตั้งรับนะผมก็แล้วก็อย่าลืมนะทุกกลยุทธ์หรือว่าทุกการแข่งขันหรือว่าแบบการวางแผนอะไรก็ตามเนี่ยฝ่ายรับจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบเสมอนะผมเพราะว่าฝ่ายดันเนี่ยเขาจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเราจะอยู่ตรงไหนนะบางทีเนี่ยเขาอาจจะฟังเสียงเท้าเราเก่งก็ได้อะตามติดเลยอะรู้ว่าเรายืนตรงนี้อะไรยังไงนะครับผมแน่ๆนะครับเราถอยในมุมที่สามารถแบบหนีศัตรูได้นะผมทำให้แบบศัตรูไม่รู้นะฮะทำให้ศัตรูไม่รู้นะผมเราอาจจะแอบพันยานะถ้าเขามีเดกิก็ขอให้อยู่ในพื้นที่ที่แบบตัวเขาเนี่ยเข้าถึงตัวเราไม่ได้นะผมในระยะเวลาที่เราพันยายังไม่เสร็จนะทุกคนจำไว้นะผมฝ่ายรับนะครับเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบเสมอนะฮะข้อต่อมานะผมคือการเดินไถครับคนดูอาจจะงงนะว่าการเดินไถเนี่ยคืออะไรนะการเดินไถคือแบบนี้นะครับ คนดูอาจจะสงสัยว่าการเดินไถเนี่ยมันดียังไงต่อการ หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอพูดเลยนะครับว่านอกจากเป้าเราจะนิ่งแล้วจอเราก็ไม่สะบัดด้วยนะผมก็คือแบบเราจะไม่สะบัดแบบโดยการแบบกระโดดสะบัดยิงกระโดดสะบัดยิงอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็มันมีโอกาสเพิ่มอ่าการยิง headshot หรือว่าการยิงหัวได้มากกว่าการกระโดดยิงนะผมแล้วแต่คนถนัดนะแต่ผมรู้สึกว่าการเดินไถเนี่ยโอกาสยิงติดหัวเนี่ยมันดูจะมากกว่าการวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยการเดินไถเนี่ยมันสามารถใช้สูตรในการ remag ซองใหม่เนี่ยอ่าที่ผมเคยสอนไปในคลิปประมาณน่าจะเดือนที่แล้วหรือกี่อาทิตย์ผมจำไม่ได้แล้วน่าจะเดือนที่แล้วมั้งอ่าเดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ดูนะครับผมก็คือคลิปนี้นะ การ reload ซองใหม่เนี่ยมันค่อนข้างโกงฮะแล้วมันยิงเร็วนะครับผม reload ซองใหม่ยังไงก็เร็วกว่าพวกกระโดดแน่นอนนะเพราะว่ากระโดดเนี่ยมันจะทำให้การ remag เนี่ยหรือว่าสูตร remag เนี่ยมันไม่ติดนะผมมันใช้งานไม่ได้นะเพราะงั้นการเดินไถเนี่ยเป็นอะไรที่ดีกว่าเยอะเลยนะผมถ้าเกิดว่าเราไม่เหลือ ice wall หรือบางทีเราเหลือ ice wall เราก็เลือกที่เดินไถก็ได้ผมเดินไถยิงปักปักปักเดินยิงเดินยิงเดินยิงเลยนะผมไม่ต้องกลัวนะและก็อีกอย่างนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยยิงหัวเรายากมากขึ้นนะผมเอาเพราะอะไรเพราะว่าเราเดินไถครับเราเดินไถฮะเราโยกหัวไปมาโยกไปโยกไปโยกมาอะไรประมาณนี้นะผมนอกจากเราจะยิงนะถ้าเรายิงเนี่ยตัวเราก็จะอ่าเหมือนอาจจะเป็นเป้านิ่งแต่ว่าเราก็ยังเดินอยู่นะผมมันก็จะทำให้ศัตรูยิงหัวยากขึ้นในจังหวะที่เราโยกหัวซ้ายโยกหัวขวานะแต่การกระโดดเนี่ยมันจะเป็นเป้านิ่งในกลางอากาศช่วงระยะเวลาหนึ่งนะผมมันไม่เหมือนกับการโยกนะมันมีข้อเสียเยอะกว่าการเดินไถนะผมแต่การกระโดดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีประโยชน์นะคือมันมีประโยชน์เยอะอยู่แล้วนะผมมันอาจจะยังไม่เท่าการเดินไถแต่ว่าคนส่วนใหญ่มักชอบเล่นกันนะผมเพราะงั้นมันก็น่ากลัวนะผมการกระโดดยิง
โดดซ้ายปัดซ้ายปัดขวานะการกระโดดนี่สำคัญมากๆนะผมยังไงก็อย่าเดินไถมั่วจนเกินไปนะเราต้องเดินไถแบบว่าให้มันมีหลักการนะครับผมให้มันมีหลักการนะเดินไถในจังหวะที่บางทีทรัพยากรหมดหรือว่ามันในมุมแคบๆนะผมมุมแคบๆเนี่ยเดินไถในชอบเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นการยิงหัวยิงตัวอย่างเงี้ยเดินไถคือรับจบหมดเลยนะครับ
ผมขอเสริมนิดนึงนะผมยังไงก็หลีกเลี่ยงการฟังเสียงเท้าไม่ได้นะครับผมการฟังเสียงเท้าเนี่ยยังไงก็คือจุดเริ่มต้นของ สาม ข้อนี้แน่นอนนะครับ